สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Mania Legends กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการแก้ทางสกิลติดตัวหรือสกิล passive ธาตุลมนะครับ นั่นก็คือสกิลการลดพลังโจมตีลงนะฮะซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ด้านลบนะครับเอฟเฟกต์ด้านลบนี้มีผลมากนะครับในการโจมตีแต่ละครั้งนะครับซึ่งการลดพลังโจมตีลงนี้ลดได้จนถึง 0% เลยนะครับหรือว่าพลังโจมตีเหลือ0นะฮะซึ่งไม่มีพลังโจมตีเลยนะฮะคือ0ดังนั้นนะครับเราจึงมีการแก้ทางนะครับ การแก้ทางนะครับมีดังนี้นะวิธีแรกนะฮะนั่นก็คือใช้ธาตุน้ำนะครับในการแก้ทาง เราจะใช้ธาตุน้ำในการล้างสถานะผิดปกติออกไปนะครับ นั่นก็คือสกิลนี้นะผมฟื้นฟูทดแทนนะฮะจะล้างเอฟเฟกต์สกิลด้านลบนะครับออกทั้งหมดนะฮะ โอเคนะวิธีแรกนะฮะผ่านไปนะครับ วิธีที่2นะครับเราจะไม่ใช้การล้างสถานะนะครับแต่ว่าเราจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ด้านลบเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่งนั่นเองครับผมซึ่งธาตุที่มีเอฟเฟกต์ด้านลบนะครับก็จะมีธาตุไฟนะฮะธาตุพืชธาตุเงานะฮะ สมมุตินะครับ สมมุติว่าเรานะครับโดนลดพลังโจมตีลงเหลือ0นะฮะคือแบบโจมตีไม่มี damage เลยนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกต์ด้านลบนะครับก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะอย่างเช่นนะครับผมใช้ธาตุเงานะฮะผมโจมตีไปปุ๊บนะฮะพลังโจมตีผมไม่มีเลยนะครับ แต่ว่านะเราก็ยังมีเอฟเฟกต์ด้านลบนะครับคอยสร้าง damage อยู่นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ วิธีที่3นะครับนั่นก็คือการป้องกันนะครับ และก็สร้าง damage ไปพร้อมๆกันนะครับ เราต้องใช้ธาตุเหล็กนะฮะสกิลติดตัวหรือว่าเอฟเฟกต์สกิลธาตุเหล็กนะฮะก็จะมีการล้างแค้นนะครับนั่นก็คือนะฮะเมื่อเราใช้เอฟเฟกต์นั้นนะใส่ตัวพันธมิตรฝั่งเรานะฮะก็จะดูดซับความเสียหายด้วยนะครับ และก็ทำการแก้แค้นนะฮะเมื่อเราโดนโจมตีนะฮะศัตรูนะฝ่ายศัตรูที่โจมตีเรานะครับ ก็จะโดน damage จากการแก้แค้นเราไปด้วยนะครับ ถึงแม้เราจะป้องกันนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้อยู่นะฮะโอเคต่อไปนะครับวิธีที่4นะครับวิธีที่4นั่นก็คือการใช้พลังของตาสัญลักษณ์นั่นเองครับผม ซึ่งตาสัญลักษณ์ที่มีนะฮะที่สามารถแก้ทางได้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะฮะตอนนี้ตัวแรกนะครับนั่นก็คือเกิดใหม่นะฮะเมื่อเราโดนโจมตีจนเสียชีวิตหรือว่าตายไปในนั้นนะฮะเราก็จะเกิดใหม่มาอีกนะฮะพร้อมพลังชีวิตมานิดหน่อยนะซึ่งขึ้นอยู่กับตาสัญลักษณ์นะฮะ เมื่อเราเกิดใหม่มานี้นะครับเอฟเฟกต์ด้านลบต่างๆที่ศัตรูใช้มาโดนเราก็จะหายไปหมดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือท้าทายนะฮะท้าทายนี้นะครับก็จะลดความรุนแรงของเอฟเฟกต์ด้านลบลงนะฮะเปอร์เซ็นต์การลดก็ขึ้นอยู่กับระดับของตาสัญลักษณ์นะ โอเคนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 วิธีนะครับ ซึ่ง 4 วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย